โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuroX2 เช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับตอนนี้นะอยู่ในรหัสของพี่สินนะครับผม เจ้าเดิมเลยนะครับผมที่ให้ผมเปิดกาชาเปิดทุกอย่างนะครับผม everything ทุกอย่างเลยเขามาให้ผมเปิดตลอดนะครับผมซึ่งไอดีพี่เขาก็ถือว่าตึงมากๆเลยนะมีบาคี2ตัวมีดัตมีนัสึเยลลี่แม็กมีวอตเคมดูริยางนะครับผมเต่าเลนก็มีนะ ก็คลิปนี้นะอาจจะมีเสียงฝนแทรกมานิดนึงนะครับผมตอนนี้ฝนตกแรงพอสมควรนะครับผมแล้วไมค์ผมค่อนข้างเก็บเสียงได้ชัดมากๆนะไม่มีการตัดน้อยอะไรทั้งสิ้นนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาเปิดนะครับผมเป็นกล่องเกียร์นะครับผมกล่องเกียร์ 8.5 ปีนะครับผม ซึ่งวันนี้นะผมที่เขาทำการให้ผมมาเปิดนะครับผมลุ้นว่าเอาเฮียภาพไม่ขึ้น <laughs> นะครับผม ก็เป็นทางด้านของเกียร์อันนี้เลยนะครับผม ผมรับเติมนะครับผม รับเติมแพ็คนี้แค่459 บาทเท่านั้นนะครับผมใน Euro Shop นะครับผมก็โปรโมทร้านหน่อยนะครับผมใน Euro Shop รับเติม Line Rangers ราคาถูกสุดคุ้มนะครับผมถูกกว่าในเกมอย่างแน่นอนนะครับผมก็แพ็คนี้ก็ราคาแค่459 บาทเท่านั้นก็อย่าลืมมาจัดกันได้นะครับผมช่องทางการติดต่ออยู่ใต้ description นะครับผม โอเค เอาไงหนอเอาไงหนอพี่เขาอยากได้เกียร์ช่องกลางของที่เป็นปีใหม่ก็เป็น ไอ้หน้ากากพูดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วก็หมวกเสือนะครับผม เขาน่าจะมาใส่ให้เป็นทางด้านของบากินี่แหละนะจะประมาณนั้นนะครับผม โอเคจัดไปนะครับผมพี่ชายอย่าให้เหลือนะฮะ โอเค ผม เอาแล้วลุ้นแทนพี่เขาเลยนะครับตอนนี้นะเหมือนเปิดในรหัสตัวเองนะครับผมสาธุนะครับผมโอมเพียงโอ้ยโอ้โห คอเลียวนาดโอ้โหแสบซีดเลยครับพี่น้อง เกียร์แม่งตั้งหลายชิ้นออกคอเลียวนาด โอ้ยเอาแล้ววงการเกินไปเปล่า โอ้โห ดวงวันนี้ไอโรมันอับโชคจังวะโอเคไอดีที่เขาเกียร์ก็ ถือว่าใช้ได้ถือว่าดีเลยนะก็มีเกียร์โดนทักษะแน่นอนชิ้นหนึ่งนะครับผม โอเค ผมจะทำการเอาไอดีพี่เขานะครับผมไปทำการลง PVP กันเลยนะครับผมว่า จะดุเดือดสักแค่ไหนนะครับผม โอเคหาทีมที่เราจะพอตีได้นะครับผมน่าจะมีเยอะอยู่แหละนะแต่ผมจะพยายามหลีกเลี่ยงตัวบินหน่อยเพราะผมไม่ค่อยชินกับการตีตัวบินเท่าไหร่นะครับผมโอเค ทีมนี้มีมากิ9ดาวด้วยนะครับผมแต่ทีมพี่เขาไม่มีนะครับผมแต่พี่เขามี เป็นแบบ8ดาว hyper อีกตัวนะผม8ดาว hyper มาอีกตัวมาทดแทนนะครับผม ข้อเสียของ ID พี่เขานะผมว่านะตัวทำ damage น้อยไปนะผมซึ่ง ID พี่เขามันเป็นสายพลังอย่างเดียวนะผมบากิตัวเดียวก็ไม่สามารถแบก damage ได้ขนาดนั้นนะครับผมต้องหา damage ท่านอื่นๆไว้ด้วยนะผมแต่แนะนำนะ ID พี่เขาถ้าจะปั้นต่อนะผมให้ปั้นไปทางด้านของเต่าเอรินดีกว่านะผมเต่าเอรินก็พอทำ damage ได้อยู่นะผม ก็ สู้ๆต่อไปนะผมก็ค่อยเก็บกบนะฮะ โอเคดัตเราก็ถือว่า ก็พอใช้ได้นะผมแต่ทีนี้ผมจะใช้ item ไปเลยนะ ดูเดือดจริงดาวินชีมันเถื่อนจริงนะดาวินชีนะแม่งอยู่ทุกลีกแม่งก็โกงทุกลีกนะผมดาวินชี เอาแล้วนะ ดัตเราก็พอ stun ถึงอยู่นะผมถือว่ายังแม่นอยู่นะดัตนะแต่อดัมมันเริ่มเหนือขั้นกว่าแล้วนะครับผม แต่เรื่องความเร็วอะไรผมให้ดัตชนะขาดนะผมความเร็วในการ stun ความเร็วในการ ออก skill อย่างเงี้ย buff นะครับผมผมพัดก่อนนะซึ่ง ผมค่อนข้างเสียเปรียบนะครับผม โอเค บากิ buff นะครับผม จังหวะเราต้องหาจังหวะที่ดัตมัน stun ดาวินชีเป็นหมู่ๆนะครับผม ตานี้ค่อนข้างเล่นยากหน่อยนะครับผม โอเคผมพยายามจะแบบ ไม่ค่อยใช้ auto 2.0 นะครับผมเพราะว่ามันจะเร่งเวลาผมจะค่อยๆกะปล่อยตัวไปนะครับผม แต่ทีมพี่เขานี่คือมีบอสเคนะใส่ลูกตุ้มอีโซคือโดนรักษาแน่นอนนะผมก็ ยกระดับบอสเคไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผม แดงเถือกเลยนะผมบากิฝั่งเขานี่ เถื่อนจริงนะผมไม่รู้ว่าดาวินชีถ้ามันก๊อปมาแล้วมันจะก๊อปความสามารถ hyper ของบากิได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะผมแต่ผมรู้สึกว่าบากิ9ดาวมันถือว่ามันก็ปล่อยตัวโอเคนะผมแต่รู้สึกว่าแร่มันแดงเถือกบ่อยเกินไปนะผมก็คิดว่า ดาวินชีน่าจะก๊อปทั้งตัวก๊อปทั้งความสามารถของบากิ ใน8ดาว hyper max ได้นะผม ก็พอเริ่มจะไหวอยู่นะครับทีนี้ก็ทำการกด auto เลยนะผมดัตก็ถือว่ายังยืนได้ดีอยู่นะดัตนะ แต่อาดัมนะผมอาดัมจุดยืนมันจะถือว่าไกลกว่านะครับผมอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วนะครับผมเอาแล้วเฮ้ย เอาพลิกเฉยเลย โอ้โหจากหน้ามือเป็นหลังตีนะผมรีบกดยอมแพ้เลยนะ โอ้โห ทีมนี้เขานี่คือต้องการไอ้ที่โปป่ะนี่ไม่น่าใช่นะผมจริงป่ะวะนะเดี๋ยวตีเลยนะครับผม ทีมนี้เขานี่ต้องการ damage อย่างมากนะผมเป็น damage ของตำแหน่งของแสงมืดได้ก็ได้นะครับผมหรือจะเป็น damage ของธาตุปกติก็ได้นะผมเพราะว่าทีมเขาเนี่ยขาด damage สายไหวพริบแบบจัดๆเลยนะผมมีแค่ตัวเดียวก็คือเอลลี่นะแต่เอลลี่ค่า status ไม่ได้สูงมากนะครับผม ถือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำนะผมในหมวดของ8ดาว hyper 8ดาว ultra นะผม ก็ตัวบินเวล140ก็ไม่น่าทำป้อมแหกได้นะผมก็เลยทำการตีเลยนะครับทีมนี้นะ ซึ่งบากิเราถ้าเราหยิบบากิ2ตัวมาเล่นก็ถือว่าโอเคแล้วนะผมก็ถ้าไม่มีโอลิเวอร์มาเล่นนะผมก็เอาบากิ2ตัวมาเป็น combo เพิ่มแร่อีกตัวได้นะผม โอเคทีมนี้ก็ชนะได้อย่างไม่ยากกินนะครับผม ถ้าทีมนี้มีเอลซ่าผมบอกเลยว่าเป็นรหัสที่สวยมากนะครับผม มีบากิก็สวยแล้วถ้ามีเอลซ่าสวยกว่านะครับผม โอเคทีมนี้ก็ไม่ได้หวั่นนะครับผมเราตบยาวๆนะครับผม ซึ่งพี่เขาก็น่าจะปั้น slot max เป็นตัวต่อไปด้วยนะครับผมเห็นเวล180แล้วนะ โอเคไปนะครับผมดัดมา stun นะครับผมโอ้โห stun ไม่ติดฮะ โอเคผมกดคูณ2แล้วกันนะครับผมคิดว่าทีมนี้อาจจะชนะมาได้ไม่ยากเย็นมากนะครับผม เดี๋ยว ค่อยๆเล่นไปนะผมบากิ นี่ผมมองว่าเป็นตัวที่ skill แม่นพอสมควรนะผมเหมือนชินจังเลยนะชินจังรู้สึกว่ามันจะแม่นทุกธาตุด้วยซ้ำนะครับผม โอเคทีมนี้ เนี่ยแหละข้อเสียของทีมที่ไม่ค่อยมี damage นะผมคือเราจะฆ่าพวกตัวแท้งแผงหน้าเราไม่ค่อยได้นะครับผม ก็เราต้องติดตามเราดูอนาคตว่าอาจจะมีนะผมพวก damage ไหวพริบหรือ damage ว่องไวแรงๆมาอีกในอนาคตนะผมแต่ผมว่ารอบหน้าเนี่ยอาจจะไม่มีสายพลังก็ว่าได้นะผมเพราะว่าสายพลังตอนนี้มันค่อนข้างล้นเกมแล้วนะผมคือมาสายพลังนี่มา3รอบติดเลย4รอบติดแล้วมั้งมีโทวะ มีอาดัมมีโยนะผมมีโอลิเวอร์นะ 3-4 รอบติดแล้วนะผม ชิระด้วยนะชิระด้วยถ้าไม่ผิดโอ้โหนัตสึด้วยนะ คืออยากให้มาแบบมาสายว่องไวกับสายไหวพริบทั้ง2ตัวเป็นคู่ที่มาอย่างนี้ได้นะผม อยากให้มันมาแบบนี้นะก็คือใครที่ขาดตำแหน่ง damage ของทีมนะครับผม damage หนักๆนะก็เขาก็สามารถเอามาเล่นได้นะครับผม แต่สายพลังมันเป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องนะผมเหมือนตัวเกมก็เริ่มจะปล่อยมาบ่อยนะแล้วก็อนิเมะที่ collab เนี่ยมันน่าจะเหมาะกับสายพลังด้วยนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราลองดูกันแล้วครับผมก็คือมีเจแสงจริงจังที่มาแล้วก็ทนายนะผม ถ้าถามว่าหวั่นไหมก็ไม่เท่าไหร่นะครับผม <laughs> หรือเปล่านะหรือเปล่า ปล่อยไปแล้วนะผมโอเคดัดเข้ามา stun ไปทีนึง stun ว่าวนะผม โอเค อย่าให้ทนายมันได้เกิดก็พอนะผมเดี๋ยวค่อยๆเล่นนะผม โอเคค่อยๆพัดค่อยๆใช้ skill นะผม คือถ้าเขาพัดมาก่อนอ่ะถ้าเขาพัดมาก่อนปุ๊บเราอ่ะจะได้เปรียบมากๆนะครับผมเราก็สามารถพัดกลับแล้วก็ยัด item ทั้งหมดที่เรามีใส่ได้แล้วก็คือ combo ล้างปังนั่นเองนะผมแล้วก็ทำการจบได้แบบไม่ยากกินเท่าไหร่นะครับผม เรียบร้อยนะผม แต่ถ้าได้เกียร์คอเรียวนาดมาผมน่าจะเป็นใส่ให้ นัตสึไม่กระดัดนะครับผม ก็เอานะผม option เป็นพลังโจมตีก็ได้นะผมหรือถ้าเขามี เกียร์ที่ดีกว่านี้นะผมว่าคอเรียวนาดมันก็พอๆกับคริสต์มาสนะครับผมก็คือคาถา6ดาวของคริสต์มาสนะ แต่มันจะดีตรงที่ว่ามันเพิ่มอัตราใช้ skill แต่มัน ก็อัตราใช้ skill เราก็พึ่งช่องท้ายก็ได้นะผม ซึ่งเอาจริงก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะอัตราใช้ skill นะเพราะว่าบางถ้าทีมเรานะผมมีตัวที่เพิ่มอัตราใช้ skill อยู่ในทีมแล้วก็ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องเอาเกียร์ที่มีความสามารถใช้ เพิ่มใช้ skill มาในทีมได้นะครับผม โอเคอุ้ยดา stun ดีจัดนะครับผม โอ้โหจังหวะสวยนะผมจังหวะสวยนะ โอเคก็ไม่ได้ยากกินเท่าไหร่นะผมหลีกประมาณนี้นะดัตมันเก็บเรียบหมดนะครับผม ถ้าทีมที่เขามีอดัมก็ถ้าเอาอดัมกับดัตนะก็ ถ้าแล้วแต่ความชอบนะผมดัตมันก็เน้นเร็วนะผมแต่ไม่อึดเท่าอดัมนะอดัมมันจะแรงนะผม ถ้าเป็นผมเล่นทีมนี้ผมเอาอดัมมาดีกว่านะเพราะว่า damage อดัมเนี่ยมันลั่นกว่านะครับผมเลยทีมที่เขาเนี่ย damage ไม้นะผมมีอยู่ตัวเดียวนะผมมีดัตนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมใครที่กำลังจะเปิดเกียร์หรือเปิด Ranger เปิดตัวอะไรทั้งหลายนะผมก็ขอให้สู้ๆนะครับผมเกมนี้ก็ต้องขยันเล่นหน่อยนะครับผมถ้าใครที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นหรือ เล่นไม่เก่งเนี่ยก็สามารถไปหาดูวิธีได้ในช่องผมก็ได้นะครับผมก็ ลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ